สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Learning English with Teacher เหมียวค่ะ โดยวันนี้เราก็เดินทางมาถึง lesson สุดท้ายแล้ว นั่นคือ lesson 10 Review and Real Life Scenarios ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน อย่าลืมสแกน QR code ทางด้านซ้ายมือ เพื่อเช็คชื่อเป็น class attendant และก็สแกน QR code ทางด้านขวามือ เพื่อเข้าทำ pre-test ค่ะ โอเค ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดู Key Vocabulary กันเลย และนี่ก็คือหน้าต่าง Key Vocabulary ของเรานะคะ เริ่มจากคำที่ 1 ค่ะ passport passport คำที่ 2 นะคะ flight flight เที่ยวบิน คำที่ 3 ค่ะ hotel hotel โรงแรม คำที่ 4 restaurant restaurant ร้านอาหาร คำที่ 5 souvenir souvenir ของที่ระลึก คำที่ 6 taxi taxi รถแท็กซี่ คำที่ 7 ค่ะ hospital hospital โรงพยาบาล คำที่ 8 local local คนท้องถิ่น และนี่ก็เป็น key expression นะคะ เริ่มจากประโยคที่ 1 ค่ะ I like to check in, please. I like to check in, please. ฉันต้องการเช็คอิน How much is this? How much is this? ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ และนี่ก็ถึงเวลาของ Quiz Time แล้วนะคะ อย่าลืมสแกน QR code เพื่อเข้าทำ post test และสำหรับใครที่ได้คะแนนตั้งแต่ 80%ขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ และสำหรับใครที่ทำ post test เสร็จแล้ว อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ช่อง description ข้างล่าง เข้าลิงก์และทำแบบประเมินให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามพูดคุยเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นี้เลย และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะเราก็มี the final quiz ของเรา ซึ่งรวมเนื้อหาตั้งแต่ lesson 1 จนถึง lesson 10 ค่ะ ซึ่งกติกาเดิมเลย ใครที่สามารถทำคะแนนได้ตั้งแต่ 80%ขึ้นไปจะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ค่ะ ยังไงคุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ท่องเที่ยวได้อย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินใจค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ